ພຸ້ນນະ ຟັງນີ້ກໍເຖົ້ານະ ໃຫ້ມັນໄດ້ນີ້ຜົວນະວ່າ. ເຫັນບໍ່ເຈນນີ້ ແມ່ໄຫວເວົ້ານະ.
ສະບາຍດີປ້າລຸງກ່ອນລູກ.
ຊວນເອື້ອຍໄປນຳດູ.
ສະບາຍດີ ສະບາຍດີປ້າລຸງ. ສະບາຍດີ ມື້ນີ້ເຈນນີ້ບິວຕີ້
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ.
ໄປໃສບິວຕີ້ ໄປໃສລູກ?
ໄປໃສລູກ?
ກຸງເທບ. ກຸງເທບ ເທບອີກແລ້ວ. ມີຫຍັງກຸງເທບເນາະບໍ່? ຄັກບໍ່ໄປກຸງເທບນະ? ຮະ? ຢາກ ຢາກຫຍັງ? ມາແລ້ວ. ຢາກຫຍັງ? ຢາກຫຍັງ? ບອກລູກ ບອກ.
ຢາກກິນຫຍັງນີ້ລູກ?
ໜ້າມາຊ່ວຍຈັກໄປຄືນໃນຫຼືບໍ່? ໄປຍັງຄືນໃນ? ໂອ້ຍ ຍິງແຂນມາລູກເນາະ. ມ່ວນບໍ່ຫຼິ້ນສົງການປີນີ້?
ມ່ວນ.
ມ່ວນ. ສະບາຍດີປີໃໝ່ປ້າລຸງແດ່. ສະບາຍດີປີໃໝ່ສົງການເດີປ້າລຸງ. ເອົາເດີ ສະບາຍດີເດີລູກ. ເອີຍ
ນ້ອງ
ນ້ອງຢູ່ນີ້ແຫຼະ.
ໄກ
ໄກ ໄອ້ ຮ້ອນ ຮ້ອນ ຍັງແກ້ມແຕກຢູ່. ໄດ້ກິນໄດ້ບໍ່ເຂົ້າອະ?
ໂອ້ຍ
ຮະ? ເອື້ອຍພັນມາຖູໃຫ້ນະ.
ຮະ?
ເອື້ອຍພັນມາຖູເຮືອນໃຫ້ນະ.
ບໍ່.
ໄປອະ?
ເອື້ອຍພັນນອນຢູ່ເຮືອນ.
ເອື້ອຍພັນນອນຢູ່ເຮືອນ ໃຜມາຖູຈ້ະ?
ບໍ່.
ຮະ?
ບໍ່ຮູ້.
ບໍ່ຮູ້. ເອົ້າ ໃຜຖູເຮືອນໃຫ້ນະ?
ບໍ່ຮູ້ເຮົາກະ.
ເອົ້າ ເອົາໄປນຳກັນຊິບໍ່ຮູ້.
ໄປທີ່ທາງໃໝ່ດີກວ່າ.
ໄປທາງໃໝ່ດີກວ່າ. ທາງໃໝ່ງາມບໍ່?
ງາມ.
ຄັກບໍ່?
ຄັກ.
ກັບມາເປັນຫວັດເປັນໄອອີກເລີຍຮະ. ທີນີ້ເນາະ ດູຈ້າປ້າລຸງນີ້ ໃສ່ຊຸດສີມ່ວງນະ.
ເຈນ ເຈນເອີຍ
ເຈນເອີຍ. ເອົາເນາະ ລົງໄປຫາແມ່ຕູ້ຫຽນກ່ອນເລີຍ ຈັ່ງໄປກຸງເທບເນາະ. ມັນແດດອ່ອນກ່ອນເນາະ. ໂອເຄ ໃຫ້ແດດອ່ອນກ່ອນ. ມັນແດດເນາະ ປ້າລຸງ ສົງການກໍບໍ່ໄດ້ໄປທາງໃດ ຢູ່ເຮືອນຢູ່ຊານ ເປັນຫວັດເປັນໄອ. ເຈັບຄໍ ເຈັບ.
ກິນແລ້ວເຂົ້າ ນັ່ງນາ.
ຕູ້ບໍ່ໄດ້ປ້ອນບໍ່? ຮະ?
ກິນລະ.
ອ່ະ ຕົວະ ອັນ ໄດ້ຮຽນຕົວະລູກ. ໂອ້ຍ ເປັນໄອ. ງົວຫຼາຍແທ້ລູກ. ແຕ່ວ່າສຽງເພງບະດຸມດຸມໆຢູ່ຈ້າ ໄປບໍ່ໄດ້ໃຊ່ໄໝຈ້າ. ເພງສົງການແລ້ວເນາະ ເຈນເນາະ.
ไปฮอดไปเบิ่งเพื่อนไปตู้เย็นกันเลยเด้อป้าลุงทางเส้นนี้มันบ่งามลึกลึกรักอยู่ ห่าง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  คือเสียงตู้บิว พุดยาวเสียงตู้เพื่อน ขึ้นเฮือนใหม่นี่จัก
แม่น
แม่นดิ เฮือนไอ้อ่างบ่ ฮอดแล้วฮอดแล้วแม่อายุแม่โยไปดินบุญเด้อพี่เว้ย ฮอดแล้ว
แม่
ไปแล้ว มาแล้วล่ะลงไปเกือบจะมาอยู่บ่เกือบจะ
ไม่
สียังจะมา โอเค ลงไงมาแล้ว แม่นดีเสียงเพลงป่าลุงเปิดสิเปิด อุ้ยอาเที่ยงเต้ตื่นเด้ มัดผมให้น้องบิวกัน โอ้ย ถ่ายอะไรดูบัวแล้วไปพี่น้องเอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย แค่เนาะไปพี่น้องมามันนี่แล้วเรียบร้อยได้นี่เกือบได้นี่ ทางเทิง ขึ้นไปยังเนาะนะผู้ขึ้นเนี่ยมันฮ้อนเห็นไหม ไปขึ้นน้ำแพ
แม่น่ะ ป้ากัน แม่อยู่นอนน่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวหมดแล้วไอ้นอสร้างมันไปทางอื่นก่อนไปพี่น้องเอ้ย เอื่นครัวกับท่านได้เฮ็ด
มึงไปเล่นน้ำกัน
เลี้ยงเมืองเจ้าของกัน <laughs> สวัสดีไอ้ทราย
สบายดี
ยังคือหกแผล ฮะ หกมีแล้วนี่หกกูเก้าอันนี้ ไปซ้ำสิบอกแล้วติดแล้วติดกระโหลกซ้ำเพิ่นสิคนดอกหน้าเครื่องของเนาะ
อันนี้สร้างเพิ่นแหลงมันป้าเองเพิ่นไม่เอาไม่นอนแหง พกกระยามันยังบ่แล้วเพิ่นว่า สบายดี
สบายดีน้องมีตู้
อันนี้สอบพิน
ชอบพิน เออ ใส่มัดเอาอันนั้นมัดผมพี่น้องเนี่ยบอกมัดผมพี่น้องช่วยหน่อยน้องเนี่ยไปอ่ะช่วยน้องอาบน้ำด้วยก็ได้ไป บอกมันเลยบอกอันช่วย
พิงดิ บิว
เสียงไผ เสียงป้าบ่
อ่านเดียวแหละ
เสียงป้าบ่เอ้ยสวัสดี <laughs> ทีนี้ลงมาแล้วลงมาเอาชวนป้าไปดูชวนเอ้า
บ่แล้วหาจะไป
มาบ่ดอก สบายดีจ้ะ
เนี่ยนะ
เอาอัน
ช่วยกันกันนะนี่ น้อง
บ่สบาย กินข้าวกินยา
เอ็มตัวจ้ากันลูกจ้ากัน จ้า อาบน้ำไปลูก ไปอาบน้ำ เอ้ยทรายไป เอ้ยทราย
อาบน้ำไหม อาบน้ำไหม
ไปลูกไป อาบน้ำไปลูกไป
เขาเมื่อยเลยใช่ป่ะ เขาอยู่
ใส่เกิบน้ำเด้อ เอาแพรมานำเด้อ ทรายเด้อ
ได้เอ้ย เหลือนักอ่ะ
โอ้ย
นั่งเนาะ
ผมมีแล้ว เอาออกก่อนนั้น พัดลมไปใส่ข้าวนะ ฮะ
โอ้ย อยู่นี่แหละ อยู่นี่แหละ
ยังขี่รถมานำกันบ่
บ่แล้ว คนละคัน
เออ ใส่
ใส่จอกน้ำนะตุ๊
มันพื้นได้ป่ะ
อยู่ไหนฮะ อยู่ไหน อยู่ไหน
มองอีกขั้นยัง
ไป รอเบิ่ง รอเบิ่งเฮือนก่อนเด้อ อันนี้เพิ่นคือ
นั่นเพิ่นยังบ่ได้ใส่อันนี้ เพิ่นกบ มันยังกบเหลาไว้ก่อนเด้
เออ
นอนแล้ว
ไม้บ่งามเนาะ มันอยากแป้ว เนี่ย เอาบ่ได้หน่อยสิ บ่คือขั้นมากอีกบ่นี่ อ๋อ มันก็ได้ครึ่งหนึ่ง นี่แหละ เอาให้พี่น้องเนาะ สงกรานต์ก็บ่มีหยังให้แล้ว สงกรานต์
เสียหัวใจแล้ว
มีแต่ตัวกับหัวใจ เสียง เอ้ย โอ้ย บิดอูลูกอยู่หั่นแหละเนาะ ฮะ ลงไฟเฮ้ย เฮ้อ ฮอนเน็ต เออ เอ๊ะ มาทางนี้กันเนาะ หลังบ้านเลยเพื่อนพี่น้องเอ้ย เอ็มเฮ็ดหยังเอ้ยนะ ลูกฉันจะเป็นยังเงาๆ นี่
เป็นไรเงาเงา
เงาเงา รู้สึกว่า
โอ้ โอ้ อีละ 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 อีละ
บ่ไปเยอะเอ็มอะ
อีละ อีละ
ไปก็ยะ
โอ้
ตามกันบ่
ตามไป
มานะ
มาลูก เป็นยังเงาเงาลูก
อันนี้ก็พอปัดออกในรอบนี้แม่
ปัดแล้ว ปัดแล้ว มื้อนี้หมอลั่นขึ้นไปเฮ็ดอีก ก็เอาลงอีก เพิ่นว่าพาวก่อน เพิ่นเอาตรงนี้ออกก่อน
เบิ่งพอเสียเบิ่งตัวน่ะ ก็เปลี่ยนได้ เพราะอยู่ว่าเปลี่ยนผู้ เลือกเป็น
เปลี่ยนบ่ได้แล้ว
คือนะ ชาติช่างเป็น โอ้ย อันนี้นะ บ่ได้สั่งนะ หมู่อยากเอามาให้แต่ได้เบิด
บ่ บ่ได้สั่ง สร้างคำเพิ่นน่ะ บ่ได้เพิ่นก็ได้นะ เราเป็นผู้ซ่อมอะนะ
ผู้เอามาให้นะ บ่ใช่
บ่ว่าเราไปสั่งซื่อ
เราเป็นช่างอะ เราก็เลยแนมอยู่ บอกหมู่บ่ได้เราก็
ขึ้นมาเบิ่งเทิงเฮือน อ๋อ ตาเซ็น
มันใช้มันโกน มันอันนี้มันโกกบ่ได้ เป็นไอ้บ่ มันชุดบ่ได้นี่นะ ชาติช่างชุดเฮ็ด
นี่
หูกูลุงปงอยู่ดิ ฝนตกก็ซ้ำสิหัว
ให้เขาเอาแผ่นนั้นติดรถใส่
ผมก็คิดว่านั่นน่ะ เดี๋ยวขึ้นไปลุงปง
แผ่นเหลื่อมๆ นะ อันติดสังกะสีได้ ให้เขาติดให้เราได้
เว้ากันบอกเพิ่นจะให้นะ
นี่บิวตี้ให้เสื้อสงกรานต์
คือลายเสือ คือลายเสือไอ้ที่
เบิ่งนะ ใช่ว่าคลิปมานี่มันจะดีนะ
ใช่ เข้าไปป้าไปซิตุอยู่ เออ ใช่ เตียงบ่
อันนี้นะ
ใช่ เกือบลูกหลานอย่าไปตะปูได้หรอก หืม
ถ้าขึ้นก็ขึ้นรถลูกเอ้ย ตะปูอันแท่งตีน
มึงแม่ว่าไผว่าเอื้อยว่าน้องจ้อย นี่ไผ
จ้อยสิกินไม่ใช่ข่าวถามมันสิกิน
บ่ปิงกาพนักงานไอ้ป้อนข้าวบ่กิน
ยืนห่างเลยเด้ มันฮ้อนได้ดอก มันแหม เห็นบ่ มันแหมนะ
ลงไว้
เกี่ยวกล้องอยู่ติ
ปิงก็ว่าจ้อยข้าวจ้อยลงเลย
บัดแม่นคือบ่ขอกิ้วในติ
แต่แม่อยากให้จ้อยคือบ่จ้อยติ
เออ
เขาว่าหกบ่แห้ง
โอ้ย ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อป้าลุงเด้อ
โอ้จังเลย
นี่ว่าป้าห่ม
ชิมแหม โอ้ย
นี่ เอาติดกับตัวนี้แล้วนี่ จังรถจักรไปได้ ติดกับตัวนี้เอาเพื่อนนี่
พอแล้ว ดิดเอา พอแล้ว
โอเค
เอามาปูเนาะ
อันนั้นมาหวด เอาจุ่มฝา จุ่มน้ำ
เจ๊เจ๊ เอาอยากได้บานดำนะ อ้าว กลัวนะเว้ย เอ้ย
เอ๊ะ
ตัวนี้เราเนี่ย แล้วกบแล้วบ่
กบอันนี้ กบใช้เบิดก็ได้ กบนะ ไม่คัดไว้ คัดไว้ก็ว่า เพราะว่า
ชื่อสีมา
วิทย์สงกรานต์เนี่ยจะเอาพดลงมาไปทาสีทาสี
พอละ สวัสดีเด้อป้าลุงเด้อ เบิดสุขุสุคนเนาะ สวัสดีปีใหม่ ว้าย เงียบมาละ เฮ็ดได้แล้ว เฮ็ดได้ค่ะ วันนี้เนาะ น้องกะมื้อวัน 14 13 14 15 เฮาบ่ได้ลงมาหาแม่ตู้เหียน แต่ว่ามื้อนี้วันที่ 16 เฮามาย้อนหลัง แต่ว่ามาย้อนหลัง มาวันสุดท้ายเนาะ
ยังอันมื้อ ผู้อื่นผู้เป็นวันสุดท้าย
มื้ออื่นบ่
มื้ออื่นผู้ วันที่
เป็นหวัดเป็นไอ
มื้อนี้ 15 บ่
มื้อนี้ 16
16
16 เนาะ มื้ออื่นวันที่ 17 ผู้
17 บ่วันเฮาดินะ
17 มื้ออื่นมื้อเช้าขึ้น ออกนอกคุณบ่ ออกคุณบ่
ใช่นั่นนี่นะ
จอกจอก
คันหางมีบ่พี่
ไม่ใช่จอบเด้
อันนี้ป้าลุง FC เวลาเราปีกายนี่เฮ็ดพร้อมหน้าพร้อมตากัน แต่ว่าปีนี้บ่ได้พร้อมหน้าพร้อมตากันเด้อเนาะ จอกให้ใช้ลูก อย่ามา มันบ่ว่างพี่น้องเอ้ย แต่ต่างคนต่างไป รอคนหนึ่งก็ต้องรอคนหนึ่งเนาะ มื้อนั้นหดน้ำกินแม่ตู้น้องบิวกะ ทางออดี้เพิ่นถ่ายคลิปเนาะ ก็เลยบ่ได้ถ่ายเนาะ เพิ่นถ่ายรูปถ่ายหยังดอก ปีนี้บ่ได้ถ่ายรูปเลย ปีนี้บ่ได้เก็บไว้ ปีนี้บ่ราบรื่นปานใด มันบ่สบาย มันเป็นหวัดเป็นไอแล้วบ่อยากไปไสไปพี่น้องเนาะ อากาศมันก็ร้อน ไอ้โดนเนี้ยนะ
เอาคันหาบ่อย
เออ เดี๋ยวนั่นเด้อ บ่ใช่ยาสิ ใช่เลยนั่นนะ ใช่ผ้าใช่หรอก ลงไม้กับเพี้ยนกับไม้
นะ เอาลงมาเยอะเดียว
ได้เอาเด็ดยังไงใส่บ่ได้บ่ ก็มาเบิ่งเฮือนแม่ตู้นำให้พี่น้องเลยเนาะ
มาเบิ่งก็ยังบ่นั่น
ยังบ่แล้ว
หมู่มาโล พากันจะฉลองเฮือน เพิ่นจะฉลองเฮือน ฉลองหลายๆ ว่ะ แม่ใต้ ใต้แม่เตียงน่ะ อีบาปแน่ว่ะ ยังกระพืออยู่คัน กลางคืนมางัวเข้ากาตื่นคู่มื้อว่ะ เข้าสะปองนี่เกี่ยวพุ่นงัวกะตั้งควง คืนเก่าแล้วว่ะ เจ้าคุ้มฉลองหรอกว่ะ
สาม โอ้ย สี่
อะไรวะ
พอแล้วบ่ หาคู่
แล้วก็ได้สี่
หนักเย็นแล้วว่ะ มือแม่ไหนน้องอยู่แน่ว่ะ
แต่ไก่ยังไงฮะ
อ๋อ พ่อตู้ฝากมา สบายเพิ่นมาให้ลงไปเบิ่งพ่อตู้ มันบ่ได้ลงว่ะ เปื่อยไปแล้วว่ะ
หนึ่ง สอง สาม สี่
เด้อล่ะ เข้ามาเอากินเด้อ อันอบ อบก็มี ลับซี่ก็มี
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
บ่ได้เอาบ่ ผ้าถุงเอาบ่ บ่เอายาบ่
เอาก็ยาละ บ่ผูกก็อยู่ดีไม่แห้งนั่นแหละ
เป็นยังบ่ เอาเลือกผ้าอันจบ
โอ้ย เดี๋ยวเริ่มแปลงใหม่ก่อน มันบ่ มันเถอะ เทียนบ่งาม ดอกไม้ก็บ่งาม ลืมเด็ดดอกอันนั้นมาเด้เพื่อนเนาะ ดอกดาวเรือง หลายๆ ไอ้ชายตัวเอาอันนั้นน่ะ ดอกขาวอัน
ได้บ่ โอ้ย ตอนที่วัน มื้อวันครูสงกรานต์นั่นน่ะ ตอนนั้นน่ะเอาดอกไม้ให้ เขาลืมไปเอาเนาะ
ได้บ่
เขาบ่ฮู้ว่ามันสิมี
แต่ตัวเบาก็ซ้ำหน่อย
ปีกายนี่มีป้าลุงว่าปีกายนี่อันเฮ็ดแต่น่ารักเนาะ ปีนี้บ่ได้เฮ็ดคือปีกายนี่เด้อ ป้าลุงเฮ็ดบ่ได้พร้อมหน้าพร้อมตากัน แต่ก็บ่เป็นหยังนะพี่น้องเนาะ มันอยู่ในใจเฮานี่แหละ สิเป็นจังใดก็ใส่ ใส่จอกเอาลูกหละ เอาจอกไป เอาจอก เอาจอกใส่ เอาจอกใส่ วาง วางเครื่องนี่ มาใส่ยังก่อนจ้ะ
เพิ่นเขาใส่เกิบก่อน
จ้ะ อันนี้จอกว่า ที่เราจอกเนาะ อะไรนะ จอก โอ้ย ย่อเห็น อย่าย่อตามไหนเรื่องสิเตี้ย มา มา มาป้า จกมา จกมา
จกยัง
จกถุงแล้ว
มีอะไร
เออ โอเค โอเค
มีแต่ป้าสินั่งเด้อ ป้าใหญ่
กินน้ำไปเลย
ป้าใหญ่ต้องนั่งเรียกแถวต้องประตู
เสียงตู้ขึ้นเลย
ได้อยู่ดอก มา ดู เฮ้ย บิวเด้ เอิ้นบิวมาดู บ่สบายจักกี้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 อยู่
อดก่อนมื้อน่ะ
เข้าห้องแอร์แล้วออกมาแล้วมันนั่น
มันระเบียงยังบ่ว่าง
ส่งกลับรถ
ลงมาผูกแขนป้าพอดีเด้มื้อน่ะ แล้วกับบรรดาพ่อน้ำผิงก็
มีอ้วนเปียผมเป็นลูกสาวในเด้อ
ที่ไม่ยิ้มบ่หัวให้ลูกวันนี้
จะรู้แท้ลูกชาย แต่เก่าเห็นว่าดีดดองๆ แท้ วันนี้คือบ่หาวหันแท้
เป็นที่ว่าบ่สบายเอง ขี้หัวฮ้อน
ยังแก้ม
เฮ็ดจูรูอยู่นี่ ออกมาจากห้องแอร์แล้วมันฮ้อน บ่รู้ว่าอยู่นอกมันฮ้อนแฮงบ่ มมมมมมม แต่ก่อนหัว
นี่คือหาย อันว่าเบิ่งแน่หนาว
นาง มม แต่เก่านี่หัวแอร์
ໝູນຸ້ຍວ່ານີ້
ເອົາກະຊາມ ເອົາກະຊາມມາ.
ໝູນຸ້ຍວ່າ.
ໂອ້ຍ ຊິບໍ່
ເອົາກະຊາມ
ຊິເປັນໄຂ້ແລ້ວ ຫົວຄືຫຸ່ມໆຢູ່.
ເຈນນີ້ ເຈນນີ້ ວ້າຍ ຈະຄືໜ້າບູດແທ້ມື້ນີ້.
ເພງເຮືອນໃຜເຮືອນຈັນນໍບໍ່?
ໃຫ້ຄລິບນະນາງ.
ນັ່ງເຕັງໄວ້ ນັ່ງເຕັງໄວ້. ຢ້ານມີຕູ້ກັບພໍ່ຕູ້ອັນ
ຫງາຍເງືອບເດ້.
ອັນໃຊ້ດອກຫງາຍເງືອບ ໜ້າຈິ້ມໄວ້ລະ.
ແຈ້ງຢູ່ບໍ່ຊາຍ?
ແຈ້ງຢູ່.
ໄປຢູ່ ເຕ້ຍຕະປອດຄືແມ່ເພິ່ນຈັບ ເອົາໜ້າເອົາລູກກົບລົງຊິ ກ້ອງນະ.
ມາຢູ່ ບໍ່ເທົ່ານັ້ນແຫຼະເນາະ.
ປັດບໍ່ລູກ
ໂອ້ ບິວ
ຄັນຫາຮັບລູກຮັບເຕົ້າໄງ ຢາກວ່າເງິນສັ່ງ ເຮັດໃຫ້ສ່ຳນີ້ກໍພໍໃຈແລ້ວເນາະ.
ຄືປ້າຍນະ ຄົດໂລດ ຄົດໂລດຫວາ?
ຄົດໂລດ.
ພໍແລ້ວຊິດອກ.
ຍັງເອົາໄວ້ຊື້ກິນຊື້ຢາ
ຖ່າຍຮູບໃຫ້ເດີ
ສ້າງເຮັດເຮືອນເນາະ. ເອົາເດີພໍ່ແມ່ເດີ ນີ້ ລູກມາສົມມາສົມມາ ພໍ່ແມ່ກະໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງ
ແຮງ ສຸຂະພາບຮ່າງກາຍແຂງແຮງ
ສົ່ງທ້າຍປີເກົ່າຕ້ອນຮັບປີໃໝ່ ໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງ
ລູກເຕົ້າກໍຢູ່ດີມີແຮງຄືກັນແຫຼະ. ຄວາມເຈັບໃຫ້ໄຮ້ ຄວາມໄຂ້ໃຫ້ມີເດີລູກເດີ.
ຫາຍໂລກຫາຍໄພ ໂດຍ
ຫາຍໂລກຫາຍໄພ ໄປທາງໃດເດີນທາງປອດໄພ ບໍ່ໃຫ້ເຈັບບໍ່ໃຫ້ໄຂ້ ໃຫ້
ຖ່າຍກົດ
ເດີລູກເອີຍ. ໃຫ້ນັ້ນບໍ່ບາດນີ້ ເປັນລູກເປັນເມຍເປັນຜົວກະໃຫ້ຮັກໃຫ້ຫອມເດີກັນບາດນີ້.
ສຸດທ້າຍແລ້ວ
ຕ້ອນປີໃໝ່ ປີຫຍັງ ປີກະ
ພີ່ບາງນີ້ນຳ
ສົ່ງທ້າຍປີເກົ່າຕ້ອນຮັບປີໃໝ່.
ອ່ານເວົ້ານະ ເວົ້າເປັນເອົາ.
ເອົາ ໃຫ້ເຊົາພະຍາດໂລຄາໄວໆ ພໍ່ແມ່ກັນເນາະ.
ຍືນແລ້ວເນາະ
ຍືນ
ກົດໄປຕູ້ ປະຕູກັນລູກ
ໄປທາງໃດ
ປີງາມຈ້ະ.
ມາຝາກໄວ້ນຳເຮົາກ່ອນກໍໄດ້ກັນ.
ຮະ?
ກັນມາຝາກໄວ້ນຳເຮົາກ່ອນວ່າລູກເຕົ້າຊິຫົດນ້ຳ.
ນັ່ງລົງ ນັ່ງງາມໆເລີຍ ນັ່ງງາມໆ
ນັ່ງຫຼັງກໍໄດ້ຕູ້ ບຸນມັນບໍ່ວ່າງ ຈັບກ້ອງຢູ່.
ວ່າແມ່ລູກ ເດີ ບອກແມ່ຕູ້ຢູ່ດີມີແຮງເດີແມ່ຕູ້ເດີ ພໍ່ຕູ້.
ເດນີ້ຮຸບ
ເດີ
ຢູ່ດີມີແຮງ.
ລູບນັ້ນແຫຼະລູກ.
ຫົດມືລົງມາລູກ.
ໃກ້ແມ່ຕູ້ນຳລູກ.
ນີ້ໆໆ
ຫົດມືໃຫ້ແມ່ຕູ້
ຕົງມືພີ້ເລີຍ.
ນີ້ນັ່ງນີ້
ນັ່ງ
ນັ່ງຄັກດີ ຕົວບອກຕົກຂາເລີຍ.
ໂອ້ຍ ຫຼານນີ້ ອ້າວ ຢູ່ດີມີແຮງເດີນາງເດີ.
ຫົດແຕ່ຕີນກໍພໍ ຫົດແຕ່ ມັນຄືຈັກແນວໃດ ເຫັນ FC ເພິ່ນຄອມເມັນຢູ່ວ່າຫົດມືມັນຈັກແນວໃດ.
ເອົ້າ ໝໍນີ້ກະ
ຄືຄົນ
ຫົດແຕ່ຕີນ ລ້າງແຕ່ຕີນກໍພໍ.
ພໍວັນນີ້
ໂອເຄ
ຢູ່ດີມີແຮງ ໝັ້ນຍືນ ໝັ້ນຍືນ. ເອົ້າ
ຫົດບໍ່ເອັມ?
ຍັງ
ดีใจเลย
ดีใจบ่นะ
แม่เนี่ยลูกค้าออกไปนำปีเก่าแล้ว
โตไปตักมาหดนะ
ลูกฮักเต้า ลูกเต้าแย่งไปนี่แหละ
ฮักได้ เพิ่นสิฮักลูกเต้าเนาะ ลูกเต้ายังพ่อแม่อุกใจเด้
ไปเบิ่งค่ะ เอาเบิ่ง
มันบ่เป็นหยังดอก
อันนี้พอดีบ่ลูก
เด้อ บัดนี้อยู่ดีมีแฮงเนาะ ปีเก่าผ่านไป ปีใหม่เข้ามาแล้วก็ให้มีแต่โชคแต่ลาภบัดนี้ พยาธิโรคาก็ถิ่มไปนำปีเก่าเด้อเนาะ
เป็นความปรารถนา
อยู่ดีมีแฮง อายุมั่นขวัญยืน
ให้มั่นให้ยืน
ประตูมึงเอ็ม เอ็มประตู
มา ไม่ว่านะ มาจากกล้องเลย
เอา จงได้หน้าละจิ้ม
หน้าละจิ้ม
เอา
ให้ข่อยนั่งไว้เถอะ
โดย
เอาถ่ายรูปบ่
ได้ละ
ถ่ายรูปก็ได้
ถ่ายรูปก่อน
เอาดอกมาป้าหดก่อน ป้าหดอีก
หดพ่อหมู่อีกบ่นะ
พ่อหมู่อีกได้เฮากัน
ยืนอีกดิ
ให้มันยืนเด้อ ตู้กะให้หายพยาธิโรคา
โอ้ย หลานก็บ่ชอบ
ดีๆ เข้ามาเด้อ ประตูเด้อ
พอแล้ว พอแล้ว น้องเอ็ม
คนน้ำให้น้องเอ็มอยู่หั่นนะ พี่จอกนะ
โอ้ย
หด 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 หดว่านี่
ไอ้ชายมาทางนี้ก็ได้ลูก ถ่ายรูป
ถ่ายรูปว่าเอา
มาบิว ยืนลูก ยืน
มาลูก
นั่ง มันสิบ่เดินบ่ นั่งอยู่บ่
ไอ้อ้วน ไอ้อ้วน ไอ้อ้วน
ถ่ายอยู่
เด้อ ลูกไปเด้อ เด้อ
อันนี้ก็ได้
ให้นั่ง ให้นั่งให้ย่อเด้อ
อ่ะ นั่งลูก นั่งลูก
ขึ้นมานั่งนะ นั่งลูกหลาน ไป มึงได้เอื้อย เอื้อยชายคุณ พอได้ พอได้ ป้า ป้า
เรียบร้อยเด้อ หน้าบูดเด้อ สักเตี้ยข่อย
คนลูกเต้า
มาเยี่ยมเลย
เบิ่งพ่อแม่ก็
เองนางเด้อ
ไอ้ไปได้บ่ ไปในขี้เกียจขี้ก้างนะ
ลูกวัว ลูกวัวลานแน่ เจ้ากะหัวลูกวัวเต้าแน่
ขี้เกียจขี้ก้างหายไปในใช่ บิว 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 เอาเลย ขี้เกียจขี้ก้าง พญานาคตัวให้ออกไปไปแน่
เอาพี่เลยมา
ไปเลย บิว บิว ไปน้ำอ้ายแล้ว
เนี่ยดูค่ะ ให้
เซาไข้ลูกเด้อ
เอาบ่ได้เป็นไข้แล้ววะ
เป็นบ่สำบาย
มา มา มา
มันฮ้อนนะ มันฮ้อนจ้ะ
เออ มันเคยอยู่
อ้าว เออ ให้อยู่ดีมีแฮงเด้อ เอาลูกเต้าให้มั่นให้ยืน เอาให้เบิ่งพ่อ
กลัว เอากลัวหัวเราะติ
<laughs>
ได้ผัวไวบ่ ว่าไล่ผัวมันก็บ่ได้ไปทางไหนแล้ว หวยมันไล่ก็อย่า
ฟังนี่ก็เท่านะ ให้มันไล่นี่อย่ากลัวนะว่ะ เงินบ่เจนนี่ ไม่ไหว
เต้นแล้ว เต้นนี่เต้นแล้วนี่
โอเคจ้ะ แม่พี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็ยืดยาวมาแต่เหิงแล้วเนาะ แล้วเรียบร้อย
เรียบร้อย มานำหลัง
มานำหลังวันที่ 16
ก่อน เฮ็ดก่อน
เป็นหยังเนาะ มานำหลังกะ
ได้คู่มื้อ
อยู่ละเนี่ยจังใดมันก็อยู่ในใจอยู่ดิ
บ่แม่นแต่ว่ามื้อนี้เฮาเฮ็ดนำพ่อแม่มื้อใดก็ได้
มื้อนี้ 16 มื้อนี้ 17
มื้อนี้อันหัวไทยเนาะ
17 เพิ่นบอกประกาศเช้านี้เด้ มื้ออื่นบ่เอาขึ้น
ฮอดมื้อ 17 พุ้น
มื้ออื่นเอาขึ้น เอาบ่แม่นนะ จานเช้าประกาศอยู่
นี่แหละสุดท้าย
มื้อนี้นะมื้อสุดท้าย มื้ออื่นแบบว่าเอาผ้าขึ้นซื่อๆ แม่น
โอเค สำหรับพ่อแม่พี่น้องเนาะ คลิปนี้สาวเพิ่นขอตัวไปก่อนเด้อ พ้อกันคลิปหน้าเนาะ ขอบคุญขอบคุณ FC สบายดีปีใหม่เบิดสุขุทุกคน อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุทุกคน เอ้า
โอ้ย
เลย สบายดีเด้อ สบายดีลูก สบายดี สบายดีคำแพง สบายดีป้าลุง อยากน้ำด้วยแท้ ตู้ไอ้ดีๆ เห็นตู้เลย อยากกดน้ำดิดนี่สิเลย
เออ กินน้ำไป เอาตู้ไป กินน้ำหยัง น้ำเย็นนะ
สบายดีป้าลุงกันค่ะ
อ่ะ สบายดีก่อนปะ
สบายดี
สบายดี
โอเค